กับทักทาย เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้ก็ เช้าเช้า มาเจอกับช่องของเราเหมือนเดิมครับ วันนี้จะมารีวิวตกปูให้ดู ว่าทะเลก็ไม่แน่ไม่นอน บางวันก็มีน้ำบางวันก็ไม่มีน้ำ เลยก็ เอ่อเปิดไม่ได้ครับเลยต้องตกเอา ก็ ฝาก เอฟ ซี ทุกคนครับไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ภาคอีสาน ภาคเหนือภาคไหนก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นทางสปป.ลาวนะครับหรือไม่ก็ เอฟ ซี ทาง ไหนอะ เยอรมนี ที่ไหนอีกอะ แคนาดา ฮอกไกโดญี่ปุ่นนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตาม วันนี้แล้วก็จะมาตกปูให้ดู เมื่อเช้าก็ไปซื้อเหยื่อมาครับ นี่ครับเหยื่อของเราเป็นปลากดนะครับ ปลากดทะเล ตัวใหญ่ๆ นะครับปลากดทะเล เนี่ย โลยี่สิบบาท จากแพซื้อจากแพเลยครับมันจะถูกถ้าเราไปซื้อตลาดแม่ค้ามันจะแพง ถ้าเป็นคนอีสานนะครับแกงหน่อไม้สุดยอด ถ้าเป็นที่นี่ก็ เอาไว้ตกปู วันนี้สงสัยต้องใช้เรือพายครับ เมื่อเช้าลืมซื้อน้ำมันมา ติดตามด้วยกันครับ จะใส่เหยื่อก่อน นี่เป็นกระชังของเรานะครับ นี่ครับใหญ่ๆใส่เข้าไปเลย ปูมันชอบใหญ่ๆอย่างเงี้ย วันนี้ต้องใช้เรือพายครับ ลืมซื้อน้ำมันเรือเครื่องมา พายก็ต้องพายวันนี้ กระชังแบบนี้เอาไปตกปูนาก็ได้นะครับ ถ้ามีนะ แต่ภาคอีสาน ที่ยังมีปูนาอยู่ก็เอาไปตกกับปูนาได้ครับเนี่ยใส่เหยื่อไปอย่างเงี้ย ใส่ไปเลยครับตัวใหญ่ๆ เป็นกดทะเล มันได้เหี่ยงมานี่หว่านี่ ตอนนี้ก็น้ำตายแล้วครับ เปิดไม่ได้แล้ว เดี๋ยวไม่มีน้ำเข้าบ่อ ต้องตกเอา แต่ตกมันก็ไม่ดีอย่างก็คือเราต้อง งัดครับ งัดทุกตัว เผื่อเอาไปแล้วไข่ไม่แน่นแม่ค้าเขาก็จะว่าเอา ครับปรากฏ ปักมือซะล่ะ ผู้ที่มารับชมใหม่ก็ฝากติดตามนะครับ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ก็ กดไลค์กดแชร์ก็ได้ วันนี้ยาวๆ แทงไม่เข้าเลย กดนี่เหนียวจริง ใครที่จะเอาไปตกปูนาก็ลองหาซื้อดู ตามร้านค้าน่าจะมีครับแต่ภาคอีสานไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าไอ้กระชังแบบเนี้ย เวลาเรากางมันจะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ย มันจะแบๆอย่างนี้แต่ถ้าว่าเราก็กางอย่างนี้ครับ เฮ้ยเหมียว กินปลาเลย เรื่อยๆพี่น้อง ชมบรรยากาศบ่อไปด้วยกัน ลมแรงครับเนี่ย จะพายเรือไหวป่ะไม่รู้ อากาศเช้าเช้าเย็นสบาย ลมแรงทะเลครับ ไม่รู้ว่าปูมันหิวเหยื่อหรือยังไม่รู้ หิวเหยื่อก็ดีเพราะตอนนี้แม่ค้าเขาสั่งปูมาครับ เราก็ต้องหาให้เขา เจ้าประจำ กระชังก็เก่าหมดแล้วพี่น้องสงสัยต้องปลดระวางแล้ว เรื่อยๆครับเรื่อยๆ ติดตามกันไปยาวๆ ลมแรงมากเลยเนี่ย เกิดพายุที่ไหนก็ไม่รู้ อารมณ์อย่างนี้นะไม่เกินสองวันน่ะฝนตกลมเช้าๆอย่างเงี้ย มันพัดความชื้นขึ้นมา นี่ก็คือ วิถีชีวิตของ คนเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปูเลี้ยงหอยครับ น้ำเกิดแล้วก็เปิดเอา พอน้ำตายแล้วก็ตกเอา ปูนี่มันก็มีวิธีเอาได้หลายอย่าง เปิดเอาตอนน้ำเกิด หรือลงกระชังหรือวางไอ้โง่ ได้หมดครับ แต่ถ้าเปิดเอามันก็ดีอย่างคือมันแน่นแน่นทุกตัว แต่ถ้าลงกระชังเนี่ยมันก็ไม่ค่อยแน่นมันต้องงัดต้องแงะ แดดเริ่มออกแล้วเริ่มร้อนแล้ว ต้องวางให้ห่างกันครับห่างสัก ยี่สิบเมตร ยี่สิบเมตรกำลังดี ตอนนี้เราก็ได้ลงกระชังหรือว่าลง ลอบตกปูไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เรามาชมบรรยากาศ บ่อปูบ่อกุ้งบ่อหอยครับ ตอนเช้าเช้า เจ็ดแปดโมง นู่นแหละครับประมาณสัก สี่ห้าโมงเย็นครับเราถึงจะไปกู้กระชัง ก็อีก วันหนึ่งนะครับ ก็เราลงข้ามวันไปเลย นี่ก็คือประตูน้ำของเราครับประตูน้ำเปิดรับน้ำจากทะเล วันนี้น้ำน้อย ต้องลุ้นคืนนี้ครับว่า น้ำจะเยอะเปล่า นี่ก็คือบรรยากาศครับ บรรยากาศบ่อ พิกัดก็ฉะเชิงเทรา แถวนี้ก็มีแต่บ่อครับมีแต่บ่อพวกเลี้ยงกุ้งเลี้ยงหอยเลี้ยงปู แล้วก็ ถ้าขึ้นไปยันนู้นก็แถวแถว ติดถนนสุขุมวิทก็จะเป็นพวกนาเกลือครับ ทำเกลือกัน ฝั่งนี้เป็นฝั่งน้ำเค็มครับ ถ้าข้ามไปอีกฝั่ง ฝั่งน้ำจืดก็จะเลี้ยงพวกปลาสลิด เลี้ยงกุ้งขาวเวลาไม แต่ฝั่งนี้จะเลี้ยงพวกกุ้งทะเลกุ้งน้ำเค็ม บรรยากาศเช้าๆครับ ยังไงก็ขอขอบคุณที่ เข้ามารับชมนะครับ ผู้ที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามให้ด้วย กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ก็ได้ครับ ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน โอเคครับ เดี๋ยวตอนเย็นๆเราก็จะมา กู้ปูแล้วก็ติดตามคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ